ครับผมก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผม มื้อนี้ก็คือเก่าครับมากับบรรยากาศฝนตกรินๆพี่น้องครับเข้าป่าหาเห็ด เอาลองหาเบิ่งครับผม มื้อนี้มาทางใหม่แล้ว บ่รู้ว่าเห็ดมันสิออกบ่กันลองหาเบิ่งครับผมหมานบ่หมานก็ติดตามรุ่นน้ำกันครับ เก็บมาก็ทรงพอได้อยู่ครับเป็นเห็ด น้ำแป้งเห็ดนาแลนะครับ นี่ก็สิเริ่มหาแล้ว เมื่อกี้นี่มันมืดอยู่ครับผมบ่ได้ถ่ายนะบ่ได้เอาไฟมา เห็ดนาแหล่ เนี่ย สองดอก อันนี้ยังบ่ทันขึ้นสี นาแหล่ เห็ด แป้งครับผม กำลังจุ่ม นี่เห็ดหยัง โอ้เห็ดกอ เห็ดนาส้มครับผมอันนี้ มีดอกเดียว เห็ดนาแลครับ นี่ เก็บไปมองแล้วดอกเดี๋ยวก็ได้หลาย พี่น้องเลย นี่ครับเก็บเล็มๆ ครับผม งามๆเลย หน้าแร่ เห็ดน้ำแป้ง ดอกงามอยู่ครับ เห็ดกอแดงดอกนึงครับ มองแล้วดอกครับเห็ด ผึ้งนี่เป็นเห็ดผึ้งทหารครับเนี่ยอันนี้กลมหน่อยนึง กินแซ่บครับ นี่ดอกนึงครับใกล้ๆกัน สดอยู่ นี่ดอกนึงครับ ผึ้งทหาร ขายาว เห็ดน้ำแป้ง ฝนหยุดตกแล้วครับบัดนี้ ตกลิ้นๆมาช่วงเช้าแต่ว่าช่วงตีหนึ่งตีสองนี่ตกอย่างแห้งเลยครับ ตกแห้งเติบ เห็ดแป้ง ป่านี่ก็พอได้เก็บเห็ดแป้งครับมันขึ้นอยู่ตลอด นี่ดอกงามอยู่ครับ เห็ดผึ้งทหารนี่ครับ เอ๊ะเห็ดผึ้ง กำลังออก ได้4 ดอก หาต่อครับผม เห็ดแป้งครับ อีกดอกนึงครับผม โอ้เห็ดแป้งกัน ดอกหนาดีนี่ครับ เห็ดละโงก ดอกเดียวโคโล นี่เป็นเห็ดละโงกแดง ขาหักแล้ว บานแล้วครับผมเห็ดละโงก2 ดอก เปื่อยบ่ พอได้ครับผม สดอยู่ดอก อันนี้บ่ได้แล้วครับ เปื่อยหมด ไข่หนึ่ง เห็ดละโงกแดงครับผม คือบ่มีหมู ขึ้นมองละดอกครับ ละโงก น้ำบดถึกมือครับมัน เห็ดละโงกมันบานแล้วครับ บานแล้ว เห็ดนาแลครับดอกจูม โอ้พุ่นดอกบานดอกนึงครับผม อันนี้ดอกจูมดอกนึง ดอกบานอยู่ทั้งพุ่นครับ กำลังงาม บาน ก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆครับผม นี่ก็พอได้แกงอยู่พี่น้องครับป่านี่ก็คือป่าน้ำหนาวนะครับผม วันนี้ลองมาเบิ่งก่อน นี่ให้เบิ่งเห็ดอันนี้ครับนี่ครับ มันสิคล้ายๆเห็ดกินได้นะครับผม แต่ว่าเพิ่นว่าเห็ดนาเลี้ยงมันเมาพี่น้องอันนี้ห้อยเพิ่นเคลียร์มั้งนี่ ห้อยเพิ่นเคลียร์แล้วห้อยคนมาแล้วครับ เห็ดเมาครับผมกินบ่ได้ ละโงกแดงครับ ดอกบัวใหญ่ แป้งดอกหนึ่ง มีหม่องละดอก โอ้เห็ดปวก หน่อย หมู่หนึ่ง เก็บเอากัน ปาดเอาเลยครับดอกน้อยๆนี่ ขามัน เหลายากนะครับ บ้านผมนี่เอื้อนเห็ดโคนหน้าดำ นี่ ขามันผุแล้วล่ะ ดอกน้อยๆครับ เห็ดปวกจิกเห็ดปวกน้ำแกง อันเดียวกันครับผม แต่ละหม่องเอิ้นบ่คือกัน สอง จุ่ม เหลืออีก2-3ดอก นี่ครับ เบิดแล้วหมูน้อยๆ นี่ครับ พอได้แกงเติมกันพี่น้อง แกงรวมๆผัดแซ่บนะครับเห็ดก็ได้ แกงอย่างเดียวหลายก็บ่แซ่บ ขาวนี่แม่นบ่ บ่แม่นครับ เห็ด ผึ้งอันนี้ครับ มันขึ้นแต่หม่องเก่านะ เบิ่งก่อนมันได้บ่ โอ้ มันจากเปื่อยได้แล้วครับ เอาบ่ได้ครับ ปล่อยไว้นะ เปื่อย เปื่อยโพด ฝนตกห้ำครับ เก็บบ่ได้เลย เห็ดผึ้งนี่ที่เสียไว้นะครับ แป้ง สองดอก เฮ้ย เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะ ครับผม ก็คือสิพอส่ำนี้นะครับผม เพราะว่าเห็ดมันบ่ค่อยออกพี่น้องครับ ออกก็ออกห่างหลายนะ บ่ค่อยมีเห็ดพี่น้องครับ ผมก็เลยคิดว่าหาพอได้แกงก็สิกลับแล้วพี่น้องครับ นี่ก็ได้แกงหนึ่งพอดีครับ นี่ได้เป็นเห็ดรวม ส่วนมากก็เป็นเห็ดแป้งครับผม เห็ดเผิ้งเนาะ เห็ดหน้าแหล่น้อยนึง เห็ดปวกน้อยนึง เอา พอได้แกงตื่มกันพี่น้องครับ สำหรับป่าน้ำหนาวนี่ก็บ่ค่อยมีเห็ดแล้วพี่น้องครับ เที่ยวมาเบิ่งอยู่เรื่อยๆก็บ่ค่อยได้เนาะ หลายมื้อแล้ว เอา จังใดก็ฝากติดตามครับผม สำหรับคลิปนี้ก็หามาฝากพี่น้องได้เพียงเท่านี้ครับผม ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ กลับบ้านครับผม